เท่ไหนท่าไหนทไรนท่าไหท่าไทหไไไหนหออกก่อนนะมากเช็ดนะครับมากเช็ดนะข้าวุเลยหร่าขุเลยครับขุเลยเพราะว่านี่ผลิตินะครับผมใช่ครับเลี้ยอะ้ยยนะเลี้ยงเยอหนบอวก่อนนบ

ขอสเสเียงเพลงเดกาู้นี้กับนๆเลยครับผู้นี้ครับ้นะครับไม่ให้รายการนอกรายนะครับสอสอนะฮะตัวปีนี้เราที่สองนีบสอบข้ามีมีอยชัยสองแสนนะครับรอยวิทย์ชัละวันสองแสนเหลส้าูเตห้าห้าหมื่นอพี่ห้าห้าหมื่เไม่มีบอกห้าหม่นบอกตแดงบอก

แัง <gesch> <laughs> ูนครับปพไายใ้ครับนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแปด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 ห้าห้าครับห้าเปิดประเด็นครับ ฝั่งแต่ไม่ถึงข้าครับฝั่งตามีสิเปลี่ยนฝั่งตามีสิเปลี่ยนนะครับศูนย์ต่อหนึ่งครับ

đưa tay cho anh thứ ba đưa tay lên, đưa tay lên, ném nón, ném ด้านนี้ดูได้นะครับใช่ครับพี่ถ่ายด้านานี้ได้กดไปเรื่อยๆกดจนให้มันนิ่ง ถ่ายล้วเป็นอย่างเี้ย่ไยับตอไปนีแล้นะครับเต็อนะฮะลูกสองลูกสาม่างนะฮะที่ได้ก็ม่ได้ที่เดไกนะครับครับสแต่สองต่อหนึ่งครับเข้ามาทำอยู่ครับพี่

น้หมน้อร่อน้ำเแสองเท่าครับพ่มาเสิร์ฟเก่ง 好

กียงลวันหนึ่งแสนบาทครับพี่ัมปัหาผมเบอกไปแล้วนะครับผมเพสไปแล้วนะครับบอกว่ามันไม่ง่ายนะครับไ้ครึวนแน่มาได้เลยทับสามสองสาเท่านั้ ครับได้เลยครับบ้านได้ง่ายนดครับแต่ก็ได้ต่กได้ลนครับ้าสองสอรทันใจนะครับใว่กใส่ได้เลยนะครับมหาดมีกังสาได้เลยนะครับห้าสอสอง 5-2ครับพม่านำับน้องเก่งน้องภูมิจะเปิดลูกเสิร์ฟได้ไหมสวัสดีครับพี่ติ๊บสวัสดีครับพี่แม็กพี่แม็กอยู่ไหนครับ bài hát bài hát đã được dạy bài hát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  ใช่ครับ <principe> น <noise> ้องเก่งแตกรูปเสิร์ฟครับเพาะาเสิร์ฟดีครับน้องเก่งยังไม่เตะครับกับพี่แม็กน้องเก่งชัดเลยครับ เตี้ยวโคตรยากเลยเตี้วเขายืนเข้าหมดอ่ะลองกันหน

Cái này này các anh em, anh em có không? anh em muốn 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 muốn,

มาเสริมแ้วัแล้วรครับเากวเปิดได้เลยครับเก่งดีมากเขเข้ามา9ู้ว่ ปัญหาแก้รูเสือกไม่ได้เเปิดรูกเสือกไได้ แท้เ้ากต่อสครับเากต่อสคับเาเสิฟต่อน้อเก่งน้องคุมจะเปิดได้นะครับ Thì không thì tìm, họ, nó không thể, năng, các con không muốn chơi này, tôi nghĩ là sẽ không không, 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 เทาสามสองเข่าน er> ั er> er> ้นต้องสามสองเท่าน sure> ั um um ้นป um ัญหาครับตอนนี้นักเก่งนักพงเปิดลูเสิบเข้ามาไม่ได้ครับสิบต่อครับ แจมสิบต่อต่อครับพ่อมาโซ่เก่งน้องฟูมิจะเปิดได้ไหมครับเปิดพ่อมาโอ้โอสิเก่งเอาละครับเอาละครับ เดี๋ยวหมดดีใจใหญ่ครับที่เอิดต่อครับ เกตสไครับสิบเอดสองครับพระมาเสิร์ฟสองแทมสองแท้ไได้ครับน้งเก่ง ก่งตัวเ้าไม่ได้เลยวันนี้ แต่เกใหญ่ครับาครัเวันนี้ครับวิทย์ฟอดประธานน้องเก่งน้องกูฟอดครับครแนสิบสองสิบสองครับว่าทรง

สิบสองต่สองสิบสองต่อสองครับดูน่าแก่งคูเปิดลูกเกิด

น้องภูมิเสิฟครับอ้าวเพาว่าชาักแล้วเลยแต้มนะ พี่แม็กอยู่ไหนครับตอนนี้ตัวสามต่อสามตับง12ตัอสามครับ มานำตาลขึ้นช้างา เราบอกให้ครับพี่แม่สามต่อสามครับพอมาส่งครับทุกนี้ใช่ครับพี่ลูกเสือรับยากมากครับเพอมาเสือ

แรมจอเกมครับมาโตครับ14ตต่อสามครับสวัสดีคร er ับน <so ้องอนมดูน้องเก่งน้องภูมิเตะสีต่อสามครับพมานำครับน้องเก่งเปิดรุกเกิดยังไม่ได้เลย มาเสือข้ัลูกนี้มากสามอย่างลนี้ต้อหนอรับ้งเข้ามายอด พูดต่อไปครับน้องเก่งอีกคู่นี้แล้วอีกคู่หนึ่งครับน้องเก่งน้องภูมแล้วก็กนรนะเดกับพี่วิทย์กับพี่ฟอดครับ าคนปา่าบยาครับถ้ามาสามคนมีพี่เอบป,ป่าได้ยไไเดยอะมากเลยพี่ที่คนเยอะมากเลย